สิ่งใดที่ เรา เข้าไปยึดมั่นถือมั่น สิ่งนั้นเนี่ย จะไม่ก่อให้เกิดทุกข์เนี่ย ไม่มีหรอก อันนี้ถือว่าเป็นสัจธรรมเลย ความยึดมั่นถือมั่นเนี่ย เป็นสาเหตุแห่งความทุกข์ที่แท้จริง คำว่ายึดมั่นถือมั่นนี่ก็คือ เข้าไปติดเข้าไปเกาะ เพื่อให้สิ่งนั้นได้อย่างใจเรา เมื่อเราชอบ ก็ต้องอยู่กับเรานานๆอย่าพลัดพรากจากเราไปไหน ถ้าเราไม่ชอบใจ เราก็คิด ผลักไส ทำลายทำร้าย อันนี้คือความยึดมั่นถือมั่น แล้วสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เขาไม่ได้อย่างใจเราหรอก เขาก็มีแต่การเปลี่ยนแปลงเลื่อนไหล ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนแปลงไป ไม่อยู่ในอำนาจคำบังคับบัญชาของใคร อันนี้เป็นกฎธรรมชาติ ถ้าเราเข้าไปติดเข้าไปเกาะ เราก็อยากให้ดังใจเรา สิ่งที่มันไม่เที่ยงก็อยากให้มันเที่ยงแท้แน่นอน อันนี้ทุกข์แหละ สิ่งที่มีความทุกข์ก็อยากให้มีความสุข สิ่งที่ไม่มีตัวไม่มีตน ก็อยากให้มีตัวมีตน อาการ ที่ทำแบบเนี้ย ก็ถือว่าเป็นความยึดมั่นถือมั่น เพื่อให้ถูกใจเรา แต่บางทีสิ่งนั้นเนี่ย มันไม่ถูกใจเรา มันถูกตามธรรมชาติ มันถูกตามธรรมชาติไม่ถูกอย่างเรา แล้วก็ไปเกาะไปเกี่ยวไปยึดติดใจก็เป็นทุกข์ เพราะเราไปฝืนกฎของธรรมชาติ ที่เขาเป็นอย่างนั้นเอง เนี่ยกฎของธรรมชาติเนี่ยถือว่าเฉียบขาดมาก จะเรียกว่าเป็นพระเจ้า ในพุทธศาสนาก็ได้ คือกฎของธรรมชาติ เราใช้ชีวิตแบบฝืนกฎของธรรมชาติใจเราต้องเป็นทุกข์ เราลองสำรวจดูได้เลยว่าจิตใจเราเนี่ย เวลาเขามีความทุกข์ขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็ ลองคิดเล่นๆนะ คิดสาวหาเหตุดู เหตุที่ทำให้เราเป็นทุกข์เนี่ยไม่เกินความยึดมั่นถือมั่นหรอก อาจจะยึดมั่นถือมั่นด้วยความอยาก อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้ หรือความไม่อยากไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ ความอยากและไม่อยากนี่แหละ เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่น อันนี้ในจิตใจเนี่ย สรุปแล้วเนี่ยกายกับจิตนี่แหละ เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่น ที่ทำให้เราต้องเป็นทุกข์ ลองสำรวจดู อันนี้คือความจริง ถ้าเราใช้ชีวิตแบบฝืนกฎของความเป็นจริงเราก็ ไม่ถึงเข้าไปยึดมั่นถือมั่นนะเราก็เป็นทุกข์เป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตแบบเข้าใจกฎของธรรมชาติ คือใช้ชีวิตแบบสอดคล้องกับกฎของธรรมชาติ ความทุกข์ก็จะไม่เกิดขึ้นเลย อย่างกายกับจิตของเราเนี่ย ที่ว่าเป็นของเราเนี่ยนะ เขามีความเปลี่ยนแปลง ตามกฎเกณฑ์ของเขา ถ้าเรา ทำความเข้าใจ แล้วก็ใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของร่างกายเราก็จะไม่เป็นทุกข์คือไม่ฝืนน่ะ แล้วยิ่งจิตใจยิ่งแล้วเลยโอ้ใจเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงมาก ขึ้นขึ้นลงลงฟูฟูแฟบแฟบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ ถ้าเราทำความเข้าใจว่าอ๋อนี่เป็นเรื่องธรรมดานะ ทำความเข้าใจแล้วรู้จักยอมรับมัน เราก็จะไม่เป็นทุกข์เพราะความเปลี่ยนแปลงของจิตใจ การปฏิบัติธรรมเนี่ย ถือว่าเป็นการ เผชิญหน้ากับความเป็นจริง นักปฏิบัติธรรมเนี่ย คือผู้ที่ เรียนรู้ความจริง ไม่หนีความจริง ไม่ฝืนกฎของความเป็นจริง รู้จักยอมรับ ไม่ว่าสิ่งที่ปรากฏนั้น อาจจะ ถูกใจเรา เราก็ยอมรับได้ ไม่ถูกใจเราก็ต้องยอมรับได้ รับรู้รับทราบเอาไว้อันนี้คือความจริงเราจะได้รู้ความจริง เมื่อรู้ความจริงแล้วเราจะไม่ยึดมั่นถือมั่นเลย รู้จักปล่อยวางอ๋อ เขาเป็นอย่างนั้นเองนะ จิตก็จะเบา สบายใช่ไหมไม่หนักไม่เครียด ปัญหา ของคนทั่วไปเนี่ย จะว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมหรือไม่ปฏิบัติธรรมก็ตาม ก็จะมีอยู่เงี้ย มีความอยาก แล้วก็ความไม่อยากอย่างนี้แหละ ยิ่งนักปฏิบัติธรรมยิ่งแล้วเลย พอเริ่มปฏิบัติธรรมบอกว่าเริ่มเนี่ย ไปปฏิบัติธรรมกัน เอามาปฏิบัติธรรมกัน เอาเจริญสติพร้อมๆกันเนี่ย จิตที่เราตั้งไว้ก็คือ อยากให้มันสงบนะ เริ่มต้นด้วยความอยาก อยากให้มันสงบ อันนี้เป็นความยึดมั่นถือมั่นแล้วนะ คือต้องการให้มันสงบ ตามอำนาจของความอยากคือตัณหานั่นเอง หรือบางทีคนที่ เริ่มเข้าใจธรรมะหน่อย เริ่มปฏิบัติเป็นหน่อยอ่ะ ก็เกิดความไม่อยากเวลาจิตใจมันคิดฟุ้งซ่าน ไม่สงบก็พยายามต่อต้าน ผลักไสออกไป จะเอาชนะให้ได้จะฆ่าความฟุ้งซ่านให้ได้ มันไปทั้งซ้ายทั้งขวาเลยทั้งความอยากให้สงบแล้วก็ไม่อยากให้มันฟุ้งซ่าน อันนี้ก็เป็นความยึดมั่นถือมั่นอีกอย่างหนึ่งนะ ยึดมั่นถือมั่นในในความอยากอยากให้มันดี มันก็เป็นทุกข์ การปฏิบัติจึงมีการบังคับ กดข่ม เคร่งเครียดจิตใจจึงรู้สึกหนักๆคนที่ เจริญสติเนี่ย หรือทำสมาธิก็ตาม ดูเถอะ ถ้าเราทำแล้วมันเครียดมันหนัก ปวดศีรษะแน่นหน้าอกปวดตามหัวไหล่ อึดอัดบางทีคลื่นไส้อาเจียนเลย อันนี้เกิดจากว่าเราไปยึดมั่นถือมั่นไปกดทับ กดทับให้มันสงบขับไล่ความคิดความปรุงแต่งฟุ้งซ่านในจิตใจเรา เนี่ยธรรมชาติมันลงโทษให้เราเป็นทุกข์แล้ว แต่ถ้าเรา เจริญสติ เพียงแค่รู้เฉยๆ โอ้มันสงบก็รู้มัน มันไม่สงบอืมก็รู้มัน มันเผลอมันหลงลืมก็รู้ อันเนี้ยใจเรามันจะผ่อนคลายนะ ถ้าใจคนที่ปฏิบัติแล้วผ่อนคลายสบายๆรู้สึกตัวอยู่สบายๆเบาๆ ไม่เคร่งเครียด อันนี้ถือว่าถูกทางแล้ว การปฏิบัติธรรมเนี่ยก็เพื่อความพ้นทุกข์ ไม่ใช่เพื่อการหาทุกข์ใส่ตัวเรา เนี่ยคือความผ่อนคลาย แสดงว่าเราทำแบบปกติแล้ว ไม่ไปยึดมั่นไม่ยึดติดอะไรไม่ต้องการอะไร เนี่ยแค่รู้เฉยๆ ถ้าเราไปบังคับกดข่มแทนที่จิตมันจะสงบกลับฟุ้งซ่านหนักเข้าไปอีก แต่ถ้าเราเพียงแค่ รู้สึกตัวเฉยๆรู้เฉยๆรู้สึกอย่างเงี้ย ก็เกิดความสงบได้ง่ายนะ เพราะจิตมันไม่เครียดมันเป็นปกติ การปฏิบัติธรรม มันก็เป็นเรื่องยากเป็นธรรมดานะมันก็ต้องมีความยากบ้าง ง่ายบ้างก็มี บางคนบอกโอ้การปฏิบัติธรรมนี่ง่ายนะ อันนั้นก็ถูกของเขา บางคนปฏิบัติแล้วโอ้มันยากเหลือเกินเนี่ยทำได้ยากมากมันก็ถูกอีกอ่ะ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาเลยนะเป็นความจริงที่เราจะต้องเผชิญมีทั้งความยากความง่ายการทำอะไรก็ตามเนี่ยมันก็มีสองอย่างไม่ยากก็ง่าย ถ้าเราอยากจะหนีความยากความง่ายแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยมันก็ไม่ได้อะไร เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรหรอก มันยากก็ดีนะ บางทีมันก็เกิดการท้าทาย อะไรก็ตามที่มันง่ายทำง่ายไปซะหมดเนี่ยบางทีมันจืดมันเซ็งใช่ไหม อะไรๆก็ง่ายๆบางทีมันจืดมันเซ็งบางทีมันเบื่อเบื่อมันไม่ค่อยมีรสชาติ แต่ถ้าการกระทำบางอย่างเนี่ยมันมีความยาก โอ้มันมีรสชาติมาก มันเกิดการท้าทาย ง่ายก็อย่าประมาท ถ้าเกิดความยากก็อย่าท้อแท้ท้าทายมัน ถ้าเกิดการท้าทายเนี่ยมันจะมีความกระตือรือร้น กระตือรือร้นที่จะเอาชนะสิ่งนี้ให้ได้ ความยากความลำบากมันจะแค่ไหนกัน คิดท้าทายมันบ้าง โอ้กิเลสตัวน้อยๆบางทีเออไม่มีตัวมองไม่เห็น มองไม่เห็นตัวนี่มัน มันสักแค่ไหนกันมันจะเท่าไหร่กัน ต้องรู้จักที่ว่า เขียนเสือให้วัวกลัวซะบ้าง มอง ภูเขาเป็นกองทรายเล็กๆซะบ้าง มันอยู่ที่ใจเราวิธีคิดโอ้ มันไม่เท่าไหร่หรอก ไม่เป็นไรหรอกอย่างนี้ยังไหวนะถ้าเราคิดแบบนี้เนี่ยโอ้อุปสรรคต่างๆนี่มันแทบจะล้มละลายเลยนะเพราะใจเราเนี่ยมัน มันมีกำลังใจ เหนืออุปสรรคเหล่านั้น มันยากก็ไม่เป็นไรหรอก เรื่องเล็กเอาเรื่องใหญ่เป็นเรื่องเล็กซะเราจะมีความกระตือรือร้นที่ทำในสิ่งนั้น มันมีรสชาติ การปฏิบัติธรรมก็เป็นอย่างนี้แหละ ยากก็ท้าทาย มันไม่ใช่ว่าเราจะยากคนเดียวหรอก ไม่ใช่ว่าเรายากคนเดียวหรอกโอ้มันยากทุกๆคนแหละ ครูบาอาจารย์ แม้แต่พระพุทธเจ้า ท่านก็ยากลำบากมาก่อน พระสาวก ครูบาอาจารย์เพื่อนของเรา มันยากด้วยกันทั้งนั้นเนี่ยโอ้ยิ่งผมเนี่ยยิ่งยากเลย การมีชีวิตที่ผิดปกติ ร่างกายผิดปกติทุพพลภาพเพียงแค่การใช้ชีวิต ก็ยากแล้ว แต่ความยากเนี่ย มันนำมาสู่ความ ทำให้เรารู้จักอดทนเข้มแข็ง ดูตัวเรามีคุณค่ามากยิ่งขึ้น อุปสรรคเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วเมื่อก่อนว่ายากโอ้ถ้าเราฝ่าฟันไปได้มันไม่ยากหรอกมันเกิดความรู้ใช่ไหมการใช้ชีวิตเนี่ย แม้แต่การปฏิบัติธรรมนี่ก็ยาก ผมมีอิริยาบถไม่สม่ำเสมอ มีแต่นอนกับนั่งยืนก็ไม่ได้เดินก็ไม่ได้ ดูแล้วมันดูจะยากกับคนอื่นแต่ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร ยิ่งเห็นทุกข์บ่อยๆมันก็ยิ่งเห็นธรรมะ เห็นทุกข์นี่เห็นธรรมะ เห็นความลำบากเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ พ้นทุกข์ได้พ้นความลำบากได้ ถ้าเราไม่ยากไม่ลำบากแบบนี้เราคงจะไม่มาสนใจธรรมะหรอก เราคงจะประมาทหลงระเริงไปกับสิ่งโลกโลก แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นแบกทุกข์มากกว่าเดิมหนีความจริงใช่ไหม อุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในตัวเราเนี่ยอ๋อกลายเป็น สิ่งที่ยั่วยาวจิตใจเราต้องเอาชนะมันให้ได้ โดยการให้รู้เท่าทันมัน ได้ความยากความลำบากเลยเป็นกลายเป็นสิ่งท้าทาย เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยที่ปฏิบัติธรรมอย่าคิดว่ามันยาก มันยากก็ดีเราจะได้รู้จักเอาชนะมัน มันสบายก็ดีแต่ว่าเป็นบุญของเรา มันเกิดการท้าทายได้ทั้งนั้นเลย ไม่มีวิธีการปฏิบัติธรรมแบบไหนหรอก ที่ง่ายแบบไม่มีอุปสรรคเลย วิธีแบบไหนที่ไม่มีอุปสรรคเนี่ยไม่มีหรอกมันมีทั้งนั้น จะมีมากมีน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับการวางจิตวางใจของเรา เพราะฉะนั้น มันลำบากบ้างมันยากบ้าง มันก็ดี มันเกิดความท้าทายทำให้ชีวิตนี่มันมีรสชาติ การปฏิบัติธรรมที่มีรสชาติ ต้องผ่านอุปสรรค ถ้าเราทำให้มันสนุกก็สนุกได้ มันสนุกนะการปฏิบัติธรรมที่มันยากๆสนุก มันเลยกลายเป็นชีวิตที่มีชีวา ชีวิตที่มีชีวา ถ้าเราใช้ชีวิตแบบไม่มีชีวาเนี่ยมันก็เซ็งๆเบื่อๆมันไม่กระตือรือร้น มันไม่มีรสชาติชีวิตที่มีชีวาเนี่ยเป็นชีวิตที่มีรสชาติ โดยเฉพาะเรื่องการเจริญสติเนี่ย การเจริญสติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้พบกับความเป็นจริง สติเนี่ยทำให้เราเกิดความกล้าหาญ ที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นจริง แม้ว่าสิ่งนั้นอาจจะถูกใจเราหรือไม่ถูกใจเรา เราก็รู้จักที่จะยอมรับแล้วก็ทำความเข้าใจ แล้วก็เอาชนะสิ่งนั้นได้ ด้วยการรู้เท่าทัน แล้วก็รู้จักปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่นมันก็ค่อยๆจางคลายไป มันก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขได้ เพราะฉะนั้นการเจริญสติเนี่ยสำคัญมาก ผู้ที่ปฏิบัติใหม่ๆเนี่ย ก็อย่าไปคิดอะไรมากอย่าไปตั้งใจคิดอย่าไปเจตนาคิดเวลานี้ไม่ใช่เวลาคิดเป็นเวลาเจริญสติ เราจะได้เห็นความคิดได้ง่ายๆเห็นจิตเห็นใจได้ง่ายๆ เพราะถ้าเราไปตั้งใจคิดแล้วเนี่ย มันจะสับสนระหว่างความคิดที่เราตั้งใจคิดด้วยสติ กับความคิดที่มันปรุงแต่งขึ้นมา มันจะเกิดการสับสนว่าเอออันไหนเป็นของจริงใช่ไหม อย่าเพิ่งไปเจตนาคิด ปล่อยให้มันคิดปรุงแต่งมาโดยธรรมชาติแล้วเราก็คอยรู้มัน คอยรู้มันอ๋อคิดแล้วนี่เราก็รู้ผ่านแล้ว มันโกรธเราก็รู้ มันเกิดความอยากความไม่อยากเราก็รู้แค่รู้เฉยๆจิตมันก็จะผ่านไปอย่างผ่อนคลาย เป็นปกติสำคัญนะเนี่ยอย่าง ให้พวกเราได้ ทำตรงนี้ให้มากๆเนี่ยขยันสร้างสติเนี่ยมัน เอาจิตใจของเราเนี่ยออกจากความทุกข์ซะบ้าง ออกจากความโกรธออกจากความทุกข์ออกจากความหลง เราจะโกรธจะทุกข์จะหลงไปจนตายหรือ เราต้อง สมัครใจจะลาออก จากสิ่งเหล่านี้ซะบ้าง การลาออกนั้นก็ไม่ใช่อะไร ก็เพียงแต่มาขยันทำความรู้สึกตัว ขยันเจริญสติรู้กายรู้จิตไปเรื่อยๆเท่ากับเป็นการประกาศลาออกไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แบบไม่ต้องไปหวังผลอะไร ผลของการปฏิบัติเนี่ย จะเกิดมาเป็นยังไงนั้นไม่สำคัญเท่ากับว่าเรา ได้ลงมือปฏิบัติแล้ว